สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 กลับมาอัปเดตข่าวนะฮะ ต่อจากเมื่อวานนะครับที่อาการบาดเจ็บของทาง เอแดร์ มิลิเตานะครับ วันนี้มีอัปเดตนะครับ ซึ่ง ยิ่งฟังอัปเดตยิ่งรู้สึกว่า โอ้ นานนะครับ น่าจะไปแบบพร้อมทีโบกุกตัวนั่นเลยนะครับ น่าจะนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะ แล้วก็มี เกปานะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทาง Official ของสโมสรก็ประกาศแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดตัวนะครับ คาดว่าจะเปิดตัวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะครับว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยมันจะ work ไหมนะครับกับมาดริดนะครับ และปิดท้ายด้วยอัปเดตประธานเป้ฮะมหากาพย์อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนจะ กลับลำ <laughs> เหมือนจะแอบกลับลำอีกแล้วนะครับ ที่ไป พูดคุยกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ว่าอาจจะมีการขยายสัญญาเพิ่มนะครับเดี๋ยวไปฟังกัน <laughs> ยิ่งอ่านข่าวยิ่งอัปเดตข่าวของประธานเป้นะยิ่งรู้สึกว่าแบบ มันไม่จบง่ายๆเนาะ โอเค เริ่มที่ Official ของสโมสรกันก่อนนะครับ ก็พูดถึงรายละเอียดนะของอาการบาดเจ็บเอแดร์ มิลิเตานะครับ บอกว่านะครับหลังจากการทดสอบสภาพร่างกายของเอแดร์ มิลิเตานะครับโดยได้รับการวินิจฉัยว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจบข่าวนะครับเจ็บ ACL นะฮะอันนี้ทีโบกุกตัวนะฮะล้วนๆเลยนะเหมือนกันเลยนะครับ นักเตะจะได้เข้ารับการผ่าตัดอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทางไปทางสื่อกันบ้างนะครับเอาผู้สื่อข่าวคนแรกก่อนเนาะเกียโมไรนะครับจาก The Athletic UK นะครับขึ้นเป็น Breaking นะครับบอกว่าเอแดร์ มิลิเตาบาดเจ็บ ACL นะครับแล้วจะเข้ารับการผ่าตัด คาดว่าจะต้องพักอย่างน้อย 6 เดือนอย่างน้อยนะอย่างน้อย 6 เดือนนะครับจากแหล่งข่าวของเรอัลมาดริดเชื่อว่ามิลิเตาและกูตัวนะครับจะไม่กลับไปจนกว่าเดือนเมษายนนะครับถ้าเป็นลักษณะนั้นจะทำให้ทั้งสองอาจจะต้องพักยาวถึง 9 เดือน เขาสตาร์ทที่ 6 เดือนนะเมื่อกี้เขาบอกอย่างน้อย 6 เดือนนะครับแต่อาจจะไปจบที่ 9 เดือนรวมเวลาฟื้นฟูด้วยเนาะ อ่ะมาฝั่งของในสเปนกันบ้างนะครับอย่างมาก้าและก็โกเปนะครับเอาของมาก้าก่อนนะครับมาก้าบอกว่าเรอัลมาดริดจะไม่เซ็นผู้เล่นนะฮะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเข้ามาเพื่อแทนที่มิลิเตาที่บาดเจ็บ ACL พวกเขายังไว้วางใจอาราบา นาโช รูดิเกอร์และหากจำเป็นพวกเขาจะให้ชูอามินี่นะครับของมาก้าบอกว่าชูอามินี่หรือเมนดี้เล่นเฉพาะกิจในตำแหน่งนั้นนะครับถามว่า ทั้งสองนะฮะทั้งชูอามินี่และเมนดี้เคยเล่นไหมเคยนะครับแต่ มันเป็นจังหวะมากกว่าจังหวะในเกมนะครับที่ บางจังหวะที่ต้องการตัวรับที่ลงไปซ้อนอะลงไป cover อะทั้งสองอะลงไปช่วยได้นะครับแต่ยังไม่เคยเอามาลองแบบยืนแบบจริงจังนะครับยืนแบบออก start line-up อะยังไม่เคยนะครับซึ่ง option ที่บอกว่าจะโยกตำแหน่งมาเนี่ย อันเช่เคยใช้นะครับกับ กามาวิงก้าแล้วนะครับที่เอามาเล่นแบ็กซ้ายเนาะซึ่งในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กตรงนี้นะครับก็ถ้านะฮะถ้ามันไม่พอจริงๆนะครับอันเช่ก็จะเอาเนี่ยแหละนะครับเอาเมนดี้นะครับเอาชูอามินี่นะโยกมาเล่นบ้างเป็นบางเกมนะครับซึ่งอันนั้นอ่ะมันต้องรอแบบโอ้โหอาราบาเจ็บมิลิเตาเจ็บนาโชเจ็บนะครับ อ่ะมาฟังอีกสื่อหนึ่งแล้วกันนะครับของโกเปนะครับก็สื่อสเปนเหมือนกันนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดตัดสินใจจะไม่เซ็นสัญญาในตำแหน่งเซนเตอร์นะฮะเพื่อที่จะมาแทนมิลิเตาโอ้คล้ายๆกัน คล้ายๆของทางมาก้าเลยนะครับและถ้าหากจำเป็นนะครับอันเชลอติจะดึงนักเตะจากชุดกาสติยานะครับหรือเปลี่ยนตำแหน่งของผู้เล่นที่ อยู่ในชุดใหญ่เนี่ยเพื่อมาแทนในตำแหน่งของมิลิเตานะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เหมือนเป็นการออกมาย้ำเตือนนะครับว่าไม่ซื้อเว้ย ยังไงนะครับไม่มีแผนอยู่แล้วนะครับซึ่งถามว่า อันตรายไหมนะครับสำหรับทั้งฤดูกาลมันก็แอบจะเสี่ยงนะแต่คือ เราไม่มีการวางแผนเลยนะครับที่จะเสริมทัพในตำแหน่งเนี้ยถ้าถามว่าตอนเนี้ยมันพอไหมณเวลาเนี้ยมันยังพอนะครับแต่ถ้าลองคิดเหมือนกันนะว่าแบบสมมุติอาราบาเจ็บไปในอนาคตนะครับ หรือว่านาโชสักคนนะนาโชถึงนาโชเจ็บนะนาโชก็เป็นตัวสำรองใช่ไหมถ้าสมมตินาโชเจ็บไปมันก็มีแค่อาราบาและก็มิลิเตานะครับถ้าจะโยกคนอื่นไปเล่นอย่างที่ทางมาก้าบอกมาเนี่ยนะครับเอาชูอามินี่เอาเมนดี้ไปเล่นมันก็เล่นได้แต่ถ้าสมมติ ไอคนที่เจ็บต่อจากมิลิเตาเนี่ยมันเจ็บนานอีกอะนะครับมันก็มี option นะครับอย่างเอานักเตะชุดกาสติยานะครับตอนนี้ไม่รู้ว่า ย้ายออกไปหมดหรือยังนะครับอย่างราฟามารินนะครับที่ มีข่าวจะย้ายออกแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอัปเดตนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าถ้าไม่ซื้อจริงๆอ่ะ มันจะพอไหมนะครับบางคนก็บอกว่านะครับในเพจผมนะบอกว่าถ้าแบบ ไม่ซื้อจริงๆลองใช้ไปก่อน5เดือนนะครับลองใช้ไปก่อน 4-5 เดือนเนี่ยจนไปถึงมกราถ้ามันไม่ไหวค่อยเสริมแบบยืมตัวนะครับหรือว่าแบบซื้อหรือว่าแบบยืม1ปี1ปีครึ่งอะไรก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับก็มันยังมีหลาย option อยู่ คือเราอะต้องบอกว่ายังไม่ต้องไปแบบ ไป panic นะไปตื่นตูมว่าอุ๊ยมิลิเตาเจ็บว่ากูไม่ยอมกูต้องไปซื้อนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะทุกอย่างมันจะผิดแผนไปเรื่อยนะไอแผนที่จะซื้อคนนั้นคนนี้ที่วางไว้เป็นโปรเจกต์ถามว่าเราอ่ะมีเงินไหมมีนะครับแต่ว่าทำไมไม่ซื้อทำไมไม่ยืมนะครับตอนนี้คือmentality หลักนะครับผม priority หลักนะครับของทีมเราอ่ะไม่ใช่เป็นการเสริมในตำแหน่งกองหลังนะครับในตำแหน่งส่วนของกองหลังอ่ะมันก็เสริมแค่แบ็กซ้ายซึ่งมันจบไปแล้วนะครับ ตำแหน่งแบ็กขวาก็ไม่เสริมนะครับเพราะว่าปักใจจะใช้ตรงนั้นอยู่แล้วส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่คิดจะเสริมตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่พอมิลิเตานะครับมันเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลเนาะมันเจ็บไปนะครับ มัน ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นจำเป็นขนาดนั้นซึ่งอย่างที่บอกนะครับอย่างน้อยนะครับก็ใช้ไปก่อนนะครับสักประมาณ5เดือนนะครับ option ต่อไปก็คือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลองไปดูในช่วงตลาดตอนหน้าหนาวก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตามกันนะครับแต่เบื้องต้นไม่ซื้อไม่ยืมนะครับ ไปฝั่งของ ทาง นี่กันบ้างนะครับผมเกปาอาลีซาบาลากานะครับเอาเริ่มจากโรมาโน่ก่อนเพราะโรมาโน่มาก่อน Official สโมสรนะโรมาโน่บอกว่าเกปามาถึงเรอัลมาดริด มาถึงมาดริดวันนี้แล้วนะฮะเพื่อเข้าร่วมกับเรอัลมาดริดแบบยืมตัวโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดและจะกลับไปที่เชลซีอีกครั้งในเดือนมิถุนายนปี 2024 นะครับ เรอัลมาดริดต้องการเปิดตัวเกป้าภายในวันอังคารนี้หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนอกจากนี้แหล่งข่าวของเรอัลมาดริดยังกลบข่าวลือนะฮะเกี่ยวกับการกลับมาของเซคิโอลามอสนะครับเพราะว่ามีข่าวลือว่าเนี่ยแหละนะแต่สโมสรก็ยืนกรานอยู่ตลอดนะฮะที่บอกว่าเอามากบข่าวลือเนี่ยคือจะไม่เสริมใครจะไม่ยืมใครอยู่แล้วนะครับ ผสมกับมี story นะครับที่ทางลามอสเอาลงใน IG ด้วยนะครับที่อวยพรนะครับขอให้ทางมิลิเตาโชคดีเหมือนประมาณว่าแบบอยากให้กลับมาเร็วๆนะครับคุณโชคร้ายมากที่คุณบาดเจ็บไปแต่อยากให้คุณ ก็มีความโชคดีด้วยที่อยากให้กลับมาด้วยเร็วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไปฟังกันนิดนึงนะครับ ทาง IG ของรามอสนะครับรามอสบอกว่า มันไม่ยุติธรรมเลยแต่คุณจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งผมจะส่งพลังและความเข้มแข็งทั้งหมดให้คุณเพื่อนของผมนะครับก็ ปี 2019 นะครับเคยเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ปีต่อไปก็รามอสไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ปีต่อไปรามอสไปสิอีกปีหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ มันมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องการยืมตัวเรื่องการซื้อตัวกองหลังเข้ามาเนี่ยรามอสนะครับตอนนี้ยังไม่มีสังกัดก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับที่ มีข่าวว่า มีแมวมองนะครับหรือว่ามีอะไรเนี่ยของมาดริดไปสนใจนะครับไปคุยกับรามอสซึ่ง ทางสโมสรก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าโอ้มันไม่จริงไอ้แมวมองหรือว่า คนที่ไปสนใจรามอสหรือว่าแบบสโมสรสนใจไม่มีนะครับซึ่งอย่างที่บอก คงไม่มีการเสริมทัพในตำแหน่งตรงนี้แน่ๆนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นข่าวของทางเกป้านะแต่ ทางโรมาโน่เขาพ่วงของรามอสนิดหนึ่งแค่นั้นแหละครับ โอเคแล้วก็ไปดู Official ของสโมสรดีกว่านะครับ Official ของสโมสรก็ประกาศนะครับอย่างเป็นทางการนะครับแต่ยังไม่เปิดตัวนะ บอกว่าเรอัลมาดริดและเชลซีนะครับได้ตกลงในการย้ายทีมของเกป้าอาริซาบาลากานะครับซึ่งเซ็นสัญญาระหว่างกันในฤดูกาลนี้จนถึงมิถุนายน 2024 ตลอด 5 ฤดูกาลกับเชลซีเข้าคว้าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัยสโมสรโลก 1 สมัยยูฟ่าคัพ 1 สมัย แล้วก็ยูโรปาลีก 1 สมัยปีนี้ เขาได้รับรางวัลผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ก็คือเขามอบรางวัลปีนี้แต่ว่าได้รับปีที่แล้วเนาะก็คือประมาณว่าตัดสินปีที่แล้วไปแล้วเขาได้รับนะครับและแต่เขาจะได้รางวัลในปีนี้นะครับ เกป้าติดทีมชาติในระดับนานาชาติติดทีมชาติสเปนนะครับในระดับนานาชาติซึ่งเขาคว้าแชมป์เนชั่นส์ลีกในปี 2023 กับสเปนและยังคว้าแชมป์ ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในปี 2012 ด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันอังคารที่ 15 สิงหาคมเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับอันนี้เวลาสเปนถ้าเป็นเวลาไทยก็คือ 6:30 นนะครับในซิดัดเรอัลมาดริด จะเปิดตัวเกป้าในฐานะผู้เล่นคนใหม่ของเรอัลมาดริดพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เหมือนในทาง เว็บไซต์ Official นะครับรวมไปถึง Facebook นะครับพรุ่งนี้แหละเนาะก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับที่เปิดตัวเกป้าเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องเกป้าเนี่ยคือถามว่าเอามาทดแทนที่บุกุกตัวไหมผมว่าจะลองเอามาลงเล่นก่อนถ้าแบบเกป้าฟอร์มไม่เสถียรหรือว่าฟอร์มไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้ดีขนาดนั้นอาจจะให้แข่งกับลูนินไปเลยนะครับแต่ลูนินอ่ะ ผมเป็นลูนินนี่ผมก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงนะคือฟอร์มนัดที่แล้วกับบิลเบาเนี่ยดีมากนะครับ แต่นัดเนี้ย ไม่ใช่นัดเนี้ยสิแต่หลังจากเนี้ยจะมีเกป้าเข้ามานะครับซึ่งเกป้าความเข้าใจของสโมสรคือเอามาแทนที่กุกตัวที่ พักจาก ACL ไปนะครับยาวนานเนี่ยอาจจะทั้งฤดูกาลนะครับแต่ลูนินน่ะเชื่อไหมผมว่าแกจะสู้นะครับแกจะสู้ ยึดตำแหน่งมือหนึ่ง <laughs> เอามาจากเกป้าให้ได้นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ถือว่าดีนะครับที่ ผู้รักษาประตูของเราจะได้แบบแข่งขันกันนะครับดีไม่ดีมือหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับช่วงที่กุกตัวไม่อยู่อาจจะเป็นลูนินนะครับหรืออาจจะเป็นเกป้าก็ได้นะครับส่วนเรื่องเบอร์เสื้อนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับได้ใส่เบอร์25นะ ก็อย่างที่บอกเบอร์มันเหลือแค่นี้ <laughs> เบอร์9อ่ะกับเบอร์25เหลือแค่2เบอร์นะครับ นั่นแหละนะครับก็น่าจะตามนั้นนะครับแล้วก็ลงทะเบียนคนที่25พอดีเป๊ะนะครับ อ่ะปิดท้ายด้วยข่าวของประธานเป้นะครับมหากาพย์นี้นะครับก็ใกล้จะจบแล้วครับแต่หวยจะออกที่ปารีสแซงต์แชร์แมง <laughs> นะครับเลอกิฟนะครับสื่อกระบอกเสียงนะครับของทางเปเช่เขานะ บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ได้บรรลุข้อตกลงทางวาจานะครับ ว่าจะอยู่ในฤดูกาลนี้จะไม่ย้ายออกแบบฟรีๆนะในปี 2024 แน่นอนนะครับจากแหล่งข่าวคาดว่าเปแอสเชจะประกาศในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่เอ็มบัปเป้จะต่อสัญญาในสัปดาห์หน้านะครับ เนื่องจากเขาชอบโปรเจกต์ใหม่ของเปแอสเชกับการย้ายมาร่วมทีมของเดมเบเล่ด้วยนะครับซึ่งเดมเบเล่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเอ็มบัปเป้นะ และพ่วงกับการย้ายออกที่ใกล้แล้วนะครับของทางเนย์มาร์ที่จะย้ายไปอัล ฮีลานนะครับผมก็อันที่จริงอ่ะ คืออัลฮีลานอ่ะเหมือนจะปิดดีลไปแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เอาข่าวเนย์ม่าร์มานะ เหมือนจะปิดดีลเนย์ม่าร์แล้วทางปารีสเหมือนจะได้แบบค่าตัวรวมๆกันแล้วเหมือนจะ100ล้านยูโรด้วยซ้ำนะครับซึ่งอ่ะ โอ้โหมันแบบเนี้ย <laughs> แฟนบอลก็บอกว่าโอ้ย กูโดนอีกแล้วนะครับประธานเป้เล่นกูอีกแล้ว นะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับคือตอนเนี้ย การพูดคุยมันเกิดขึ้นจริงนะแล้วก็เอ็มบัปเป้กลับไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับมีการตบหัวเดินแถวตบหัวกันเรียบร้อยนะครับต้อนรับนั่นแหละนะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเดมเบเล่นะครับที่มาอยู่ด้วยนะครับก็โอ้โหลองคิดดูนะว่าถ้ามันครบเซตจริงๆอ่ะนะขวาเป้นะซ้ายเดมเบเล่หรือว่าซ้ายเป้ขวาเดมเบเล่ก็ช่างนะครับหน้าเป้าเป็นกอนซาโล รามอสโอ้โหมันก็แบบ เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะเราอ่ะก็โอ้รู้อยู่แล้วนะครับว่าประธานเป้มันก็แบบ ตอนแรกมันก็ยืนกรานแต่สักวันมันก็อาจจะเปลี่ยนใจเพราะเราเจอสถานการณ์แบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะทำการขยายสัญญาเพิ่มกับ สโมสรเนี่ยคือสัญญาที่ทางสื่อเขาเปิดเผยออกมานะครับมันคือจะเป็นแบบว่าเส้นสัญญาขยายไปจนถึงปี 2025 นั่นแหละนะแต่ไปแก้ไขซึ่งไอการแก้ไขเนี่ย ทางประธานเป้ <laughs> ได้บอกกับเปแอสเชแล้วตอนนั้นน่ะครั้งแรกนะครับว่าจะไม่แก้ไขแต่ช่วงท้ายมาเนี่ยนะครับที่มาคุยกันเนี่ยคือแก้ไขก็ได้แก้ไขในที่นี้คือก็ ขยายสัญญาไปนะครับจนถึงปี 2025 แต่ว่าถ้าจะย้ายออกใน 2024 จริงๆตลาดซัมเมอร์ 2024 นะจะมีค่าตัวแต่ค่าตัว จะมีค่าฉีกนะครับจะใส่ค่าฉีกสัญญาซึ่งเปเชจะเป็นคนกำหนด อันนี้แหละ มันจะทำให้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าเราอะตอนแรก ก็เชื่อมั่นในเอ็มบัปเป้แล้วว่าแบบ ถ้าไม่ขยายสัญญาไม่พูดคุยเรื่องการแก้ไขสัญญาใหม่ก็รอหมดสัญญาแล้วค่อยย้ายนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจ เริ่มเดี๋ยวไปคุยก็ได้นะครับเห็นแก่สโมสรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสมมตินะ ทางปารีสเขาเรียกสัก200โอ้โหผมคิดว่า จะเป็นมหากาพย์ที่ยาวนานมากแล้วอาจจะจบลงด้วยเราไม่เสริม เนาะเพราะอย่างที่บอกค่าเหนื่อยแพงมากนะแล้วสโมสรก็พร้อมนะที่จะทุ่มค่าเหนื่อยแต่ค่าตัวถ้ามันสูงเกินไปก็อาจจะไม่เอานะครับเพราะตอนนี้ก็คือปักใจว่าจะเอาฟรีนั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้ฟรีดีไม่ดีไม่เอานะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าววันนี้ผม ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยอ่านข่าวติดๆขัดด้วยนะครับคือเหมือนหวัดลงอ่ะ <laughs> นะต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทแกสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ